โอ้ เดี๋ยวเอาถุงเก็บผักกระโดนก่อน โอ้ ถุงใส่ผักกระโดน อ๋อ รถไฟมาพอดี เที่ยว 5 โมงเกิ่ง 5 โมงเกิ่งหรือ 6 โมงประมาณนี้ โอ้ ได้เก็บผักกระโดนก่อน กินกับป่น กินกับน้ำพริก โอ้ มีถุงใส่อย่างดีเลย ถุงเก็บไว้รักษาไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างนี้ครับ เก็บผักกระโดนก่อนนะครับ กินกับน้ำพริก สุดยอดเลยอะ ผักกระโดนนี่ไม่ใช่หาง่ายๆ นะ ถ้าไม่ปลูกไว้ไม่ได้กินนะนี่ ว้าว สุดยอด ขอห้อยถุงไว้นี่ก่อน ห้อยถุงไว้นี่ก่อน ห้อยไว้นี่ ห้อยไว้นี่ ฝากหน่อย ฝากหน่อยต้นกล้วย ฝากถุงไปหน่อย ฝากถุงไว้หน่อย ฝากถุงไว้หน่อย โอเค โอ้ ยอดเป้งๆ ทั้งนั้นเลย ขอหน่อยเด้อ ปลูกไว้เองกับมือ แต่ต้องขอจากต้นเปิ้น เนื่องจากเฮาต้องเด็ดเปิ้น เปิ้นก็จะเป็น เปิ้นก็มีชีวิต เปิ้นก็เก็บเป็นเหมือนกัน ขอหน่อยเด้อ ลูกหลานขอหน่อย เพื่อไปเป็นยูกเป็นยา ได้กินได้ทาน ให้ได้กินได้ทาน เป็นยูกเป็นยาต่อไป เป็นภักษาหาร มังสาหาร เป็นอาหาร เป็นผัก โอ้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ใส่ไว้นี่ละ อันที่มันเล็กๆ เขาก็เหลือไว้ก่อน เอาที่ยอดเป้งๆ ก่อน เอาที่ยอดเป้งๆ เอาที่ยอดเต้งๆ นะครับ โอ้ นี่ ขอยอดเต้งๆ ยอดเป้งๆ โอ้ ได้ก้อยกุ้งนี่สุดยอดเลย เดี๋ยววันหลังให้ย่าไปดูกาดแลง มีก้อยกุ้งไหม มีกุ้งไหมน้อย เดี๋ยวรอเขางอกงวดหน้าก่อน งวดนี้กินกับน้ำพริกอื่นไปก่อน งวดหน้าค่อยว่ากัน โอเค โอเค โอ้ กำลังเหมาะ สุดยอด โอเคครับ โอ้ ได้ที่ ได้ที่ เอาละ เหลือไว้มั่ง เหลือเป็นยา เผื่อคนอื่นจะมาเก็บมั่ง เผื่อแผ่กัน โอเคครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคละ โอเคละ ได้เยอะแล้วครับ โอเค สุดยอด